บุษบาตาคลี ตอนที่ห้า บทประพันธ์ จุฬามณี ให้เสียงโดย ใกล้รุ่งไหวนิพัทธกุล ผละจากร้านขายขนมครกของยายแหวน บุษบาก็รีบเดินกลับมาที่บ้าน ซึ่งมีนายบุญเลี้ยง สามีคนปัจจุบันของยายแหวนนอนหลับอุตุอยู่ แม้จะนึกหวาดหวั่นว่านายบุญเลี้ยงจะลุกขึ้นมาทำไม่ดีไม่ร้าย อย่างที่ยายคอยกระซิบบอกให้ระวังตัว แต่ชีวิตของบุษบาในยามนี้ก็ไม่มีทางเลือกที่ดีกว่า ด้วยความเสี่ยงนี้น่าจะอยู่กับบุษบาไปอีกไม่นาน อีกเดือนกว่าๆก็จะสอบไล่ภาคเรียนสุดท้ายของมัธยมศึกษาตอนต้น โดยบุษบาเป็นคนหัวไม่ดีนัก ผลการสอบอยู่ที่ระดับกลางๆ ค่อนไปทางท้ายแถวของเด็กทั้งห้อง ยายแหวนจึงมีความเห็นว่า ป่วยการที่จะให้เรียนต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น จบแล้วก็คงไปสอบแข่งขันบรรจุรับราชการอย่างน้าถวิลไม่ได้ แต่เมื่อเด็กๆในตลาดส่วนใหญ่ต้องได้เรียนต่อ เพราะไม่มีไร่นาสาโทให้ลูกหลานได้ประกอบอาชีพ เช่นคนที่อยู่รอบนอกตัวอำเภอ ยายแหวนก็วางแผนไว้ว่า หลังเรียนจบม สาม จะให้บุษบาเข้ากรุงเทพไปหางานทำโรงงาน ถ้าบุษบารักเรียนก็หาลู่ทางเรียนในแบบการศึกษานอกโรงเรียน บุษบารู้ดีว่ามันเป็นเพียงข้ออ้าง แท้จริงที่ยายแหวนไม่ให้บุษบาเรียนต่อ เป็นเพราะภาระหนี้สินและดอกเบี้ยรายวันรายเดือนของยายมากพอดู หนี้ก้อนนั้นเกิดจากลุงของบุษบาที่ไปก่อเรื่องมีคดีกัญชา จนต้องวิ่งเต้นเสียค่าปรับ ค่าทำให้โทษหนักเป็นเบา เป็นเงินหลายหมื่นบาท และยายแหวนก็ยังเป็นหนี้จากการเล่นหวย หวังรวยทางลัด ซึ่งเป็นลูกแชร์ที่ท้าวแชร์หลายเจ้าตามเก็บค่าแชร์อยู่ตลอดเดือน ประกอบกับตาบุญเลี้ยง ทำงานรับจ้างรายวัน เช่น พวกงานก่อสร้างต่อเติมบ้าน สุดแต่ผู้รับเหมาจะมีงาน และก็แล้วแต่อารมณ์ของตาบุญเลี้ยงด้วย ถ้ามีเงิน ตาก็จะไปบ่อนไก่ ดูมวยตู้ หรือไม่ก็เล่นไพ่เล่นไฮโล ดื่มพอเป็นกระสาย จึงยิ่งทำให้ยายชักหน้าไม่ถึงหลัง ยายแหวนบอกกับบุษบาว่า เป็นเพราะยายได้บ้านหลังนี้มาจากเงินร้อน คนในบ้านก็เลยอยู่แล้วมีแต่เรื่องร้อนใจไม่ได้คลายแบบนี้ แน่นอนว่าบุษบาต้องซักถามต่อว่า ร้อนอย่างไรหรือจ๊ะยาย ก็ที่ดินก็ได้มาจากการเป็นเมียน้อยเขา ตัวบ้านก็ได้มาด้วยการเป็นเมียน้อยเหมือนกัน เมียหลวงเขารู้เขาคงจะสาปแช่งไว้ มันไม่ได้มาด้วยความสุจริตอย่างงานค้าขาย แต่คนเขาก็ให้มาด้วยความเต็มใจไม่ใช่หรือจ๊ะยาย ตอนให้เขาก็เต็มใจให้ทั้งสองคนแหละ แต่ถึงอย่างไรมันก็มีผลกระทบถึงเมียเขาที่ถือว่าเป็นคนคนเดียวกัน เขาก็คงจะสาปแช่งเอา แต่มันก็ไม่เคยมีใครมาชี้หน้าด่ายายถึงที่ตลาดตาคลีไม่ใช่เหรอจ๊ะ ไม่มีหรอกแต่ว่าบาปกรรมอ่ะมันก็คือบาปกรรมถึงแม้ตอนนั้นยายจะไม่ได้หลอกเขาแต่ก็ขึ้นชื่อว่าลักกินขโมยกินหรือยินดีกินน้ำใต้ศอกอย่างไรมันก็เป็นบาปไม่มีความสุขได้อย่างเต็มที่หรอก เองเองก็เหมือนกันต่อไปเดินให้มันตรงทางอย่าเอาความสวยแปลกจากผู้หญิงไทยทั่วไปไปหลอกเอาของเขามารู้ไหม แล้วถ้าเขาให้หนูแบบเต็มใจให้ละจ๊ะยายผู้ชายที่ไหนมันให้ก็เพราะว่ามันหวังจะได้ตัวเองนั่นแหละถ้าเองไม่คิดจะไปจริงจังอะไรกับเขาเองก็อย่าไปรับของเขาง่ายๆแต่ถ้ามันให้เพราะว่ามันมีเยอะก็รับไว้เป็นบางชิ้นบางอันรับเป็นบางโอกาสแล้วถ้าเขายังไม่มีพันธะมันก็เหมือนกับคนจีบกันนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเขามีลูกมีเมียแล้วให้เพราะหวังจะเอาเองไปเป็นเมียน้อยเมียเก็บเองอย่าไปยุ่งเด็ดขาดรู้ไหม ตอนนั้นบุษบานิ่งเงียบ บุตรเอ้ยยายกับแม่เองก็เป็นผู้หญิงที่ไม่ดีในสายตาคนทั้งตาคลีไปแล้วตอนนี้เองก็ยังมีทางเลือกยังไม่พลาดเองก็ต้องเลือกเฟ้นผู้ชายให้มากๆเข้าไว้ที่สำคัญเองอย่าไปรักใครให้มากอย่าไปหลงลมปากของใครเด็ดขาดลมปากคืออะไรจ๊ะยายก็ผู้ชายปากดีดีแต่ปากแต่นิสัยแย่ๆไม่มีความเป็นผู้นำรักตัวมันเองมากกว่าตัวเราดูตาเลี้ยงของเองเป็นตัวอย่างนั่นไปแหละ ก็เมื่อตาเขาไม่ดีทำไมยายถึงไม่เลิกกับเขาซื้อให้รู้แล้วรู้รอดไปล่ะก็อยู่ด้วยกันแล้วมันก็ยากจะเลิกลากัน บุษบาจำได้ว่าตอนนั้นยายแหวนถอนหายใจบุษบาก็พอรู้เห็นพฤติกรรมของนายบุญเลี้ยงผัวปากดีของยายแหวนและไหนจะคำพูดของผู้ใหญ่รอบๆตัวที่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวานั่นอีกแม้ยายจะไม่อธิบายว่าทำไมต้องอดทนและไม่ไล่ผู้มาอาศัยและนิสัยไม่ดีออกจากบ้านไปบุษบาก็พอเข้าใจ ผัวเด็กกว่าเมียเมียเด็กกว่าผัวไหนจะเสียงที่ดังเล็ดลอดออกมาจากห้องของยายในยามค่ำคืน ทำให้บุษบาเข้าใจเรื่องที่ผู้ใหญ่คุยกันจนเหมือนบุษบานั้นโตเกินตัว กลับมาถึงบ้านบุษบาก็รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าซึ่งนำมาลงไว้ข้างล่างตั้งแต่ตอนเย็นเช่นเดียวกับกระเป๋าหนังสือเพราะยายบอกให้ระวังตัวให้พยายามหลีกเลี่ยงที่จะอยู่กับตาเลี้ยงในที่ลับหูลับตาคนซึ่งบุษบาก็ทำได้ดีตลอดมา เพราะนอกจากยายแหวนก็ยังมีป้าเรียมผู้ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านอีกคนที่รู้เห็นความเป็นมาของยายและแม่หวานให้ความเป็นห่วงเป็นใยและพอมีโอกาสป้าเรียมซึ่งเป็นเพื่อนเล่นกับแม่หวานตั้งแต่เด็กก็เล่าให้บุษบาฟังในเรื่องที่ยายไม่ได้เล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแม่หวานกับลุงวิจักรลูกชายคนโตของยายปราณีซึ่งเป็นรักแรกของแม่หวานรวมถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตของแม่หวานต้องใช้ผัวคนเดียวกับยายและช่วงที่แม่กลับมาอยู่ที่ตาคลีในยุคที่ตาคลีรุ่งเรืองเพราะทหาร จี ไอ ป้าเรียมก็เล่าให้บุษบาฟังจนหมดสิ้น ป้าเองถ้าไม่มีพ่อแม่คอยกำราบก็อาจจะเผลอไผลไปทำอย่างแม่เองเหมือนกันแหละเพราะว่ากลิ่นเงินน่ะมันหอมแต่จะว่าไปจะว่าแม่เองเห็นแก่เงินก็ไม่ได้หรอกนะบุตรชีวิตของคนเรามันพลาดไปแล้วถึงขนาดว่าใช้ผัวคนเดียวกับแม่ได้เรื่องขายตัวเพื่อให้ทำให้ชีวิตดีขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกแล้วก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะแม่ของเองคนเดียวซะเมื่อไหร่ล่ะที่เป็นเมียเช่าเมียฝรั่งเป็น partner เป็นผู้หญิงจากไหนก็ไม่รู้มากหน้าหลายตาแห่แหนกันมาที่ตาคลีจนที่นี่เป็นอำเภอที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศจนมีนักแต่งเพลงลูกทุ่งนำไปใส่ไว้ในเนื้อเพลง ป้าเรียมเล่าเรื่องของแม่หวานในมุมที่ยายแหวนไม่ได้เล่าให้บุษบาฟังเยอะแยะมากมายรวมถึงเรื่องของพ่อบุษบาที่เป็นฝรั่งหัวแดงกับไอ้จอนมันก็รักใคร่กันดีอยู่แต่พอแม่เองตั้งท้องไอ้จอนมันอายุสั้นขับเครื่องบินไปทิ้งระเบิดที่เวียดนามดันถูกสอยร่วงเองก็เลยไม่มีพ่อเหมือนคนอื่นๆเขา ตอนเป็นเด็กบุษบาก็ยังจำได้ดีถึงบทบาทหน้าที่ของมูลนิธิ Pearl S. Buck ที่เข้ามาเพื่อดูแลปัญหาเด็กลูกครึ่งที่มีพ่อเป็นเชื้อชาติอเมริกันและมีแม่เป็นคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากสงครามเวียดนามหลังสงครามสงบเพื่อนที่วิ่งเล่นด้วยกันในมูลนิธิหลายๆคนโชคดีที่พ่อมารับแม่และเจ้าตัวกลับไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และก็มีอีกหลายต่อหลายคนที่ได้รับการส่งเสียเลี้ยงดูจากพ่อที่อยู่ห่างไกลคนละขอบโลก แต่บุษบาและเด็กอีกหลายๆคนไม่ได้มีโอกาสนั้นเพราะไม่ว่าใครเป็นพ่อด้วยแม่นอนกับผู้ชายมากหน้าหลายตาแต่มูลนิธิก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องทุนการศึกษาอยู่ระดับหนึ่ง สำหรับบุษบาเรื่องปมปัญหาในโรงเรียนก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้รุนแรงเท่ากับเด็กผิวสีแทนผิวสีดำลูกครึ่งอเมริกันนิโกรเพราะเด็กในโรงเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมที่บุษบาเรียนอยู่นั้นก็มีพื้นฐานทางครอบครัวที่ไม่แตกต่างกันนักถ้าจะมีก็เป็นเรื่องการดูแคลนเมื่อบุษบาโตขึ้นและมีความสวยผิดจากคนอื่นๆจนเกิดความอิจฉาริษยาจนกระทั่งไปงัดภูมิหลังของแม่ของยายขึ้นมาล้อเลียนให้ต้องเจ็บช้ำน้ำใจ อาทิบางก็บอกว่าแม่หวานไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์แต่เป็นการน็อกยาตายติดโรคร้ายตายจนถึงกับว่าแม่ถูกฆาตกรรมอำพรางคดีที่สัตหีบก็มี จนกระทั่งมีการลงไม้ลงมือตบตีกันจนกลายเป็นปัญหาซึ่งบุษบาก็ไม่ได้นำกลับมาฟ้องยายแหวนหรือบอกเล่าให้ป้าเรียมได้รับรู้เพราะบุษบาระลึกถึงคำพูดของคุณครูประจำชั้นที่มีเมตตาอย่างยิ่ง บุษบาเธอฟังครูนะเมื่อเธอหนีชาติกำเนิดของตัวเองไม่พ้นเธอก็ต้องระลึกไว้ว่าชาติกำเนิดไม่อาจจะลิขิตชีวิตในวันหน้าของเราได้คนเราจะได้ดีได้ชั่วชาติกำเนิดมีส่วนไม่ถึงครึ่งหรอกมันอยู่ที่การตั้งสติรู้ผิดชอบชั่วดีและสู้กับความจริงตรงหน้าของวันนี้มากกว่าเข้าใจที่ครูพูดไหมเข้าใจค่ะและเธอก็ควรจะต้องภูมิใจด้วยว่าเผ่าพันธุ์ของพ่อเธอนั้นเป็นนักสู้เป็นชายชาติทหารเลือดในกายของเธอครึ่งหนึ่งก็เป็นเลือดทหารเลือดทหารในตัวเธอจะทำให้เธอเป็นนักสู้เพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยสองมือและสมองของเธอให้จงได้ครูเชื่อมั่นว่าเธอทำได้แน่ บุษบารู้ตัวเองว่าเป็นคนความจำไม่ดีเรียนไม่เก่งแต่สิ่งหนึ่งที่บุษบารู้สึกชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือการทำขนมนมเนยเพราะช่วงที่ป้าติ๋มอดีตเพื่อนร่วมงานของแม่หวานยังเปิดร้านเบเกอรี่อยู่ที่ตาคลีเธอจะได้กินขนมปังอร่อยโดยไม่ต้องหาซื้ออยู่บ่อยครั้งและในวันหยุดสุดสัปดาห์ยายแหวนก็ยังให้เธอไปคลุกเรียนรู้วิธีการทำขนมปังขนมเค้กรวมถึงวิธีการขายขนมด้วยวาจาที่จัดจ้านจากป้าติ๋มและป้าติ๋มก็พูดอยู่เสมอๆว่าต่อไปคนไทยจะกินแต่ขนมแบบนี้ส่วนขนมไทยอย่างพวกขนมครกบ้าบิ่นสาคูเปียกกล้วยทอดมันทอดอย่างที่ยายแหวนขายอยู่ก็จะได้รับความนิยมน้อยลงแต่ถึงอย่างไรขึ้นชื่อว่าของกินทั้งคาวและหวานอย่างไรก็จะขายได้เพราะในอนาคตคนจะไม่มีเวลาพิลิพิไลกับการกินอยู่เช่นดังแต่ก่อน หลังจากฟังทัศนคติของป้าติ๋มอยู่บ่อยครั้งประกอบกับคลุกคลีอยู่กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดทำให้บุษบาแอบฝันไว้ว่าวันหนึ่งเธอจะต้องมีร้านขายอาหารหรือไม่ก็ต้องมีร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเองแบบป้าติ๋มให้ได้ โดยก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่ภูเก็ตเพราะตาคลีซบเซาป้าติ๋มก็บอกกับบุษบาว่าให้เป็นเด็กดีให้ตั้งใจเรียนหนังสือเรียนหนังสือไม่เก่งก็ใช่ว่าชีวิตจะอับจนหนทางทำมาหากินอะไรที่ทำให้ได้เงินโดยความสุจริตมีเกียรติมีศักดิ์ศรีก็ให้ตั้งใจทำให้เต็มที่ และที่สำคัญให้ประคับประคองตัวเองผ่านปากเหยี่ยวปากกาไปให้ได้ ป้าติ๋มพูดกับบุษบาเหมือนกับคนอื่นที่พูดคือให้ตระหนักไว้ให้ดีว่าความสวยนอกจากจะนำโอกาสดีๆมาให้บางทีก็อาจจะนำภัยร้ายมาสู่ตัวได้เช่นกัน แต่งตัวเสร็จแล้วหรือ เสียงของนายบุญเลี้ยงซึ่งย่องลงมาจากบนเรือนทำให้บุษบาที่แต่งชุดนักเรียนเสร็จเรียบร้อยเตรียมตัวจะคว้ากระเป๋าหนังสือสะดุ้ง เด็กสาวมองนายบุญเลี้ยงที่นุ่งเพียงผ้าขาวม้ายืนอยู่ระหว่างขั้นบันไดเผยให้เห็นร่างกายช่วงบนที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามแล้วรีบเบือนสายตาหนี เสร็จแล้วจ้าตา อีหมูนี้เหมือนเองจะแต่งตัวนานกว่าแต่ก่อนนะ ก็วันนี้กลับมาสาย ไปแล้วนะจ๊ะตา ว่าแล้วบุษบาก็ยกมือไหว้ลาแล้วรีบคว้ากระเป๋าหนังสือแต่เด็กสาวก็ต้องชะงักเมื่อนายบุญเลี้ยงบอกว่าเดี๋ยวก่อนมาเอาตังค่าขนมก่อนเมื่อคืนตาเล่นไพ่ได้แบ่งเอาไปกินขนม หนูมีแล้วจ้ะยายให้มาแล้วเอาไปเถอะผู้ใหญ่ให้อะไรก็รับไว้แต่ว่า บุษบาทำท่าลังเลแต่นายบุญเลี้ยงก็เร็วพอที่จะลงจากบันไดมาหยุดตรงข้างๆแล้วยื่นธนบัตรใบละสิบบาทให้มันเยอะไปไหมตาเอาไปเหอะยังไม่ได้ใช้อะไรก็เก็บเอาไว้ซื้อแป้งซื้อรูทไว้ทาปากรู้ไหมเองไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ สายตาที่มองมายังหน้าอกทำให้หัวคิ้วของบุษบาขมวดเข้าหากัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกตาเลี้ยงสีลับหูลับตายายเมื่อไหร่เขาเองก็ต้องแสดงอาการเหมือนไก่ตัวผู้ขึ้นมาดีแต่ว่าถ้อยคำหวังดีของทั้งยายป้าติ๋มและป้าเรียมเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวและที่สำคัญบุษบาไม่ได้นึกพิศวาสผู้ชายคนนี้เลยสักนิดเดียว ดูสิตื่นก็สายหน้าตาก็ยังไม่ล้างยังมีหน้ามายืนคุยกับเธออยู่เป็นนานสองนานแถมบุษบาก็รู้สึกว่ากลิ่นตัวของเขานั้นมันแรงกว่าที่จะหายใจเอาอากาศตรงนั้นเข้าไป แต่เมื่อเขายื่นเงินมาให้บุษบาก็รีบคว้าไว้แล้วบอกว่าขอบคุณจ้าตาหนูไปแล้วนะพูดจบบุษบาก็รีบวิ่งออกไปยังประตูรั้วบ้านที่เปิดทิ้งไว้ทุกเช้าที่กลับมาจากตลาดบุษบาจะระวังตัวไม่ยอมให้ตัวเองไปอยู่ในที่อันตรายอย่างเด็ดขาด และหญิงสาวก็หวังใจว่าอีกไม่กี่เดือนก็คงจะพ้นจากบรรยากาศแบบนี้ซึ่งบุษบาก็ไม่รู้หรอกว่าทางที่จะต้องไปกรุยอยู่ข้างหน้านั้นที่ยายคิดไว้ให้จะดีกว่านี้หรือเปล่าแต่บุษบาไม่อยากขึ้นชื่อว่ามีปัญหากับผัวของยายเหมือนกับที่แม่ของตนเคยมี บูดรอก่อนรอด้วยสิเสียงของสิโรจน์เด็กหนุ่มรุ่นม ห้าอายุสิบเจ็ดปีลูกชายคนกลางของป้าเรียมทำให้บุษบาต้องชะงักเท้าที่จะออกวิ่งเขากลากเข้ามาอยู่ข้างๆบุษบาก็เร่งเท้าเพราะจวนได้เวลาที่โรงเรียนจะตีระฆังเข้าแถวหน้าเสาธงในอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพลางถามเข้าไปว่าวันนี้ทำไมไปสายจังตื่นสายเมื่อคืนพอละครจบแล้วก็ท่องหนังสือต่อยังไม่ท้อโอกาสยังมีก็ต้องไขว่คว้าไว้ก่อนสิพี่ศิวัตรเขาทำได้พี่ก็ต้องทำได้ ป้าเรียมมีลูกสามคนคนโตเป็นผู้ชายชื่อศิวัตรปัจจุบันอยู่โรงเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่สองถ้าแยกเหล่าเขาก็จะอยู่เหล่าตำรวจ พี่ศิวัตรเป็นความภาคภูมิใจของป้าเรียมเป็นอย่างมากและความภูมิใจก็ย้อนมากดดันสิโรจน์ซึ่งเป็นน้องชายรวมถึงน้องสาวที่ชื่อสิริมาอีกคน ป้าเรียมซึ่งเป็นคนเสียงดังฟังชัดอยู่แล้วยิ่งเสียงดังยิ่งขึ้นเมื่อความทุ่มเทของตนกับสามีซึ่งทำงานเป็นภารโรงอยู่ที่โรงเรียนประถมในเขตเทศบาลสามารถผลักดันให้ลูกๆมีอนาคตเป็นเจ้าคนนายคนได้ไปคนหนึ่งแล้ว ป้าเรียมก็เที่ยวพูดไปทั่วว่าสิโรธและสิริมาก็คงเจริญรอยตามพี่ได้ในที่สุด แม้ว่าพี่สิโรธจะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเพียงครั้งแรกแบบพี่ศิวัตรไม่ได้แต่เมื่อวาดฝันไว้ให้ลูกสูงทุกคนทำให้ป้าเรียมต้องขยันขันแข็งทำงานหลายเท่าตัว นอกจากจะขายหมูปิ้งในตอนสายๆจนถึงค่ำช่วงเช้าป้าเรียมก็ยังเป็นมือขวาให้ยายปราณีเพราะยายปราณีได้สัญญากับป้าเรียมไว้ว่าถ้าขาดเหลือเงินทองสำหรับส่งลูกเรียนหนังสือตามขีดความสามารถของพวกเขาก็จะให้หยิบยืมโดยไม่คิดดอกเบี้ยป้าเรียมพรรณนาคุณงามความดีของยายปราณีไม่เคยขาดปากแถมยังคอยแก้ต่างแก้ตัวในยามที่มีคนด่าว่ายายปราณีในทางลับหลัง ผิดกับยายแหวนที่แม้ใครๆจะรู้ว่ายายเป็นคนบ้านเดียวกับยายปราณีโตมาด้วยกันผ่านชีวิตมาแบบรู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีให้การช่วยเหลือในยามที่ตกระกำลำบากแต่ยายแหวนมักจะพูดถึงยายปราณีในเชิงเหน็บแนมเสียมากกว่าอย่างเช่นฉันกับเขาก็เดินมาพร้อมกันก็จริงแต่ว่าเขาน่ะเดินนำไปไกลลืมต้นทางไปซะแล้วหรือไม่เราสนิทกันก็จริงแต่มันก็แค่เคยสนิทอย่าให้ฉันต้องไปออกหน้าออกปากพูดแทนใครเลยฉันขยับปากเขาก็เตรียมคำตอบเอาไว้รอแบบละเอียดละออแล้วเขามันนกรู้ นึกถึงชีวิตของยายแหวนกับยายปราณีแล้วบุษบาก็นึกถึงประโยคที่ยายชอบพูดอยู่บ่อยๆแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้นะบุตร คำพูดเปรียบเปรยนั้นบุษบาเหมือนจะเข้าใจแต่แล้วก็ไม่เข้าใจ เงียบไปเลยเสียงของสิโรธปลุกภวังค์ของบุษบาก็ไม่รู้จะพูดอะไรบุตรจะไม่ให้กำลังใจพี่สักนิดหรือ พอได้ยินดังนั้นบุษบาที่ตัวสูงเกินเพื่อนหญิงวัยเดียวกันและสูงไล่เลี่ยกับเขาก็ปลายตามมองหน้าเขาที่เดินเคียงกันพอสบตาบุษบาก็รู้ว่าเขาคิดอย่างไรกับตัวแต่บุษบากลับไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาเหมือนกับที่คนอื่นๆคิด ใช่แล้วใครต่อใครก็คิดว่าเธอกับเขานั้นรักกันชอบกันเป็นแฟนกัน พี่สิโรธได้กำลังใจจากคนอื่นเยอะแล้ว มันไม่เหมือนกันนะบุตรบุตรเชื่อว่าพี่โรจน์น่ะทำได้อยู่แล้วที่หนึ่งของห้องอย่างไรก็สอบเข้าเตรียมทหารได้แน่พี่พลาดไปรอบนั้นก็แค่ยังไม่ได้เอาจริง เขาบอกแล้วบุษบาก็เลิกคิ้วให้เขาด้วยพี่จะสู้เพื่อบุตรด้วยนะ บุษบาแซงเป็นมองไปยังร้านรวงสองข้างทางแล้วก็เร่งฝีเท้ามากขึ้น เพราะมีแม่เป็นเมียเช่ามียายที่มีผัวถึงห้าคนทำให้บุษบาได้ยินคำปรามาสลอยตามลมมาตั้งแต่เด็กว่าลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น บุษบาเคยนำคำเปรียบเปรยไปถามป้าเรียมซึ่งก็ได้คำตอบว่าแม่เป็นอย่างไรลูกก็เป็นอย่างนั้นพอเข้าใจคำเปรียบเปรยนั้นบุษบาก็ได้ยินชัดอีกคำที่ว่าดูวัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่จะดูให้แน่ก็ต้องดูถึงยาย ทุกคนพูดเหมือนกันว่าความสวยแปลกของบุษบาจะเสียหายเพราะผู้ชายบุษบาจึงได้ระมัดระวังตัวกับผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตทุกคนเว้นลูกๆบ้านป้าเรียมที่โตมาด้วยกันแต่พอแตกเนื้อหนุ่มบุษบาก็รู้สึกว่าพี่สิโรธพยายามจะทำตัวเกินคำว่าพี่ชายอยู่เนืองๆแต่บุษบาก็ไม่อาจตัดไมตรีเขาได้อย่างเด็ดขาดเหมือนเพื่อนชายหรือรุ่นพี่บางคน แล้วบุตรจะไม่เรียนต่อม สี่จริงๆหรอ ยายไม่มีเงินส่งและบุตรเองก็หัวไม่ดีด้วยเรียนไปก็คงจะสอบเข้าอะไรไม่ได้ ก็น่าจะขอยายเรียนให้จบม หกหลังจากนั้นมันก็น่าจะมีหนทางให้เลือกเดินมากขึ้น ยายก็ว่าจะให้ไปทำงานที่โรงงานกับลูกป้าแมวที่ขายผักแล้วก็หาทางเรียนต่อเอา ทำงานแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปเรียนและที่พี่เห็นนะนะพอจบไปทำงานกันปั๊บก็มีผัวกันทันที พอเขาพูดแบบนั้นบุษบาก็นิ่งเงียบไม่รู้ว่าจะตอบโต้ไปว่าอย่างไร ในวัยสิบห้าย่างสิบหกปีกับความรู้เพียงชั้นม สามและต้นทุนชีวิตที่เป็นเพียงลูกเมียเช่าซึ่งไม่มีทั้งพ่อและแม่แล้วรวมถึงยายที่เลี้ยงดูจนอายุหกสิบกว่าก็ยังทำงานหาเงินใช้หนี้ก้อนใหญ่มันจึงยากที่จะเห็นอนาคตตัวเอง บางทีชีวิตของตัวเองก็อาจจะมีทางเลือกแบบนั้นรออยู่ก็ได้ บอกตรงๆพี่น่ะเสียดายอนาคตของบุตรเสียดายเสียดายอะไรอ่ะบุตรเป็นคนสวยน่าจะมีทางเลือกชีวิตที่ดีกว่าเป็นสาวโรงงาน ข้อนั้นบุษบารู้ดีเพราะยามที่โรงเรียนมีกิจกรรมกีฬาไหว้ครูหรือต้องทำการแสดงในช่วงเทศกาลปีใหม่วันเด็กหรือแม้แต่แห่เทียนเข้าพรรษาบุษบาจะได้รับเลือกจากเพื่อนๆให้เป็นตัวแทนทั้งเชียร์ลีดเดอร์ถือพานหรือการรำฟ้อนจนถึงเทพีแต่งชุดไทยเดินถือป้ายกิจกรรม และมีอีกหลายๆคนบอกว่าอนาคตของเธอน่าจะไปเป็นดาราหรือไม่ก็นางงามเวทีระดับประเทศมากกว่าที่จะต้องมาเรียนจบม สาม ม หกขายของอยู่กับยายและมีสามีเป็นคนตาคลีมีลูกสืบเผ่าพันธุ์ต่อไป หรือเธอจะลองสู้เพื่ออนาคตของตัวเองสักตั้งเพราะถ้ามีวุฒิแค่ม สามก็ไม่มีสิทธิ์เลือกงานแต่ถ้าเรียนให้จบม หกหรือจบม สามแล้วไปเรียนต่อระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพมันก็จะใช้เงินจำนวนมากและที่บ้านก็กำลังต้องการเงินและลึกๆยายก็จะระแวงว่าเธอจะต้องอยู่บ้านที่มีตาบุญเลี้ยงอยู่ด้วย กลับมาถึงบ้านนางแหวนก็พบว่าในสำรับกับข้าวที่อยู่ในตู้กับข้าวมีแกงป่าปลาช่อนน้ำพริกกะปิและผักอย่างแตงกวามะเขือผักบุ้งลวกวางอยู่เคียงกัน นางมองหาคนทำพร้อมกับตะโกนเรียกไม่ได้ยินเสียงขานก็เข้าใจว่านายบุญเลี้ยงคงจะออกจากบ้านไปไหนๆแล้วซึ่งก็เป็นเรื่องที่นางยากจะคาดเดาเพราะบางทีเขาก็ออกไปทำงานบางทีก็ออกไปเข้าบ่อนไพ่บ่อนไก่หรือหาผักหาหญ้าหากุ้งหอยปูปลามาเป็นอาหาร ที่ว่ากันว่าคนเรามีดีมีชั่วอยู่ในตัว นายบุญเลี้ยงก็คงจะเป็นเช่นนั้น นางพบกับเขาครั้งแรกก็ตอนอยู่กินกับนายทำนองได้สองสามปีเขาเป็นญาติห่างๆของนายทำนองออกจากบ้านไปเรเหเล่ร่อนตามที่ต่างๆตั้งแต่แตกเนื้อหนุ่มเคยมีเมียมีลูกและเลิกลากันไปส่วนลูกก็อยู่กับเมียที่บ้านสวนอำเภอแม่กลองสมุทรสงคราม ช่วงที่นายบุญเลี้ยงกลับมาอยู่ที่ตาคลีก็เป็นช่วงทหาร จี ไอ จากไปแล้วความรุ่งเรืองเริ่มโรยราเขามาทำงานในโรงสีเป็นกรรมกรอยู่พักใหญ่ๆแล้วก็ลาออกมาประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปสุดแต่ว่าใครจะจ้างให้ไปทำอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานลูกมือช่างก่อสร้าง เขาถนัดงานไม้มากกว่างานปูนจนกระทั่งฝีมือของเขาพัฒนาขึ้นเขาก็สามารถรับเหมางานเล็กๆน้อยๆเองบ้าง ความสัมพันธ์ระหว่างนางกับนายบุญเลี้ยงเกิดขึ้นเพราะการไปมาหาสู่ดื่มกินระหว่างนายทำนองกับนายบุญเลี้ยงในฐานะญาติ จนช่วงที่นายทำนองป่วยนายบุญเลี้ยงก็เข้ามาที่บ้านนี้บ่อยขึ้นในยะว่ามาดูอาการพี่ชายจนนายทำนองเสียชีวิตลูกๆของเขานำร่างกลับไปจัดงานศพเพราะหวังซองช่วยงานนางก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะถึงอย่างไรเขาก็เป็นพ่อลูกกัน จนงานศพผ่านไปไม่ถึงสามเดือนนายบุญเลี้ยงที่มีอายุน้อยกว่านางเกือบรอบปีนักษัตรเรียกนางว่าพี่แหวนก็ยังไปมาหาสู่แสดงความห่วงใยอย่างออกนอกหน้า และเขาก็เผยความในใจอยากจะดูแลนางในฐานะสามีโดยไม่สนคำติฉินนินทาและไม่กลัวคำกล่าวหาที่ว่านางเป็นคนกินผัว ความเหงาและคารมของเขาทำให้นางตกลงปลงใจให้นายบุญเลี้ยงอยู่ร่วมชายคาท่ามกลางเสียงติฉินนินทาที่หนักหนากว่าการตัดสินใจอยู่กับผู้ชายก่อนหน้าทุกคน บางก็ว่านางกับนายบุญเลี้ยงลอบเล่นชู้กันตั้งแต่นายทำนองยังมีชีวิตและเหตุที่นายทำนองตายเร็วกว่าที่ควรจะเป็นก็เป็นเพราะทนเห็นภาพบาดตาบาดใจไม่ได้ นางไม่ได้แก้ต่างแก้ตัวอะไร นายบุญเลี้ยงก็เช่นกัน ต่างก็ใช้ชีวิตคู่ผัวตัวเมียไปตามปกติ พออายุเข้าเลขห้าผ่านร้อนผ่านหนาว การผ่านชีวิตท่ามกลางลมปากของคนมาไม่รู้กี่ร้อยปากหลากเรื่องราว ที่จะเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ หนึ่งในนั้นก็เรื่องเมียแก่หลงผัวเด็ก และบ้างก็ไปวิเคราะห์ว่า บรรดาผัวคนก่อนๆที่นางกินน้ำใต้ศอกอยู่นั้น ต่างก็มีอายุอาจจะทำให้นางไปไม่ถึงจุดสุดยอดของความสุข พอมาเจอหนุ่มใหญ่สรีระเร้าใจเจนโลก ก็ลุ่มหลงจนโงหัวไม่ขึ้น ไม่เห็นแม้กระทั่งว่าผัวที่ควรจะต้องดูแลเมีย กลายเป็นเมียที่เหมือนกับเลี้ยงลูกชายอีกคน นางอยู่กับนายบุญเลี้ยงมา นางรู้ดีกว่าใคร แม้เขาจะไม่ได้ช่วยเหลือใครทุกเรื่องหนี้สิน แต่เขาก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวยุ่มย่ามกับเรื่องของเงินที่นางหามา และหนี้สินที่พอกพูนขึ้นมานั้น นายบุญเลี้ยงก็ไม่ได้เป็นคนสร้างแต่อย่างใด ความสุขที่นางได้จากเขาก็มีตรงที่เขารู้จักช่วยแบ่งเบา งานครัว งานผ้า และปรนเปรอรสสวาทจนนางอิ่มใจล้น และรู้ดีว่า สองสามปีมานี้เริ่มตั้งรับความแข็งแกร่งของเขาที่ยังคงเดิมไม่ไหว และเหตุผลลึกๆที่นางต้องให้บุษบาต้องจากบ้านไปทำที่กรุงเทพ เพราะนางรู้สึกหึงหวง ระแวง กลัวปัญหาเดิมจะย้อนกลับมา เป็นมีดปักกลางอกอีกครา การตัดไฟเสียแต่ต้นลมจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ยายกับหลานจะใช้ผัวคนเดียวกัน เหมือนกับที่แม่และลูกเคยใช้ผัวคนเดียวกันอีกไม่ได้